สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story นะคะ เราจะพาไปดูกันว่าสำหรับใครที่เคยแคะกระปุกนะเอาเศษเหรียญนะคะเพื่อที่จะไปฝากกับธนาคารใช่ไหมคะ การที่เราจะนำเหรียญเนี่ยไปฝากเนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมหรือไม่จะโดนหักค่าธรรมเนียมเท่าไหร่เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารอนานสำหรับรายละเอียดของค่าธรรมเนียมนะเป็นประกาศจากทางธนาคารที่เพิ่งจะมีการอัปเดตในช่วง 28 พฤษภาคม 2564 นี้เองนะคะสำหรับรายละเอียดของค่าธรรมเนียมจะเป็นยังไงเข้าไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับในกรณีที่หลาย ๆ คนนะคะนำเหรียญไปฝากกับทางธนาคารกรุงเทพบอกเลยว่า ถ้าคุณนำเหรียญไปฝากในคราวเดียวกันหรือในวันนั้นนะคะ โดยที่จำนวนเงินเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาทก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นำเงินไปมากกว่า 2,000 บาท ทางธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่อัตราร้อยละ 1 เช่น 3,000 บาทก็เสีย 30 บาทแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าคิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1% ของมูลค่าเงินเหรียญที่เรานำไปฝากกับทางธนาคารนั่นเองค่ะ และหลาย ๆ คนมีคำถามว่า เอ้ย เวลาเราเอาเหรียญไปฝากกับทางธนาคารเนี่ยเขาก็จะต้องมีการเช็คแล้วก็นับอีกทีนึง เพราะว่าเรานับไปเองเขาก็จะไม่เชื่อเราใช่ไหมคะว่าจำนวนเงินที่เราถือไปนั้นมันใช่จำนวนเงินที่เราบอกกับเจ้าหน้าที่หรือไม่ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าสำหรับหลายคนที่นำเหรียญไปฝากกับธนาคาร แล้วมันมีจำนวนหรือปริมาณที่มากนะคะ หากคุณไม่คัดเหรียญออกมาก่อนว่าเป็นเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่ทางธนาคารเนี่ยเขาก็ต้องมาแยกก่อนใช่ไหมคะบางธนาคารมีเครื่องนับเหรียญก็แล้วไปนะอาจจะไม่ต้องรอนาน แต่หากบางธนาคารเนี่ยไม่มีเครื่องนับเหรียญที่สามารถแยกประเภทของเหรียญได้ หรือบางธนาคารเนี่ยอาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนนับเองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเสียเวลาในการที่ต้องไปนับเหรียญเพื่อฝากเข้าบัญชีใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นถ้าเกิดเราอยู่ทางบ้านเราไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมาย เราก็แยกประเภทเหรียญแล้วก็แบ่งเป็นถุงๆไว้หน่อยก็ได้ค่ะ เวลาเอาไปให้กับทางธนาคารเนี่ยเขาจะได้นับได้ง่ายขึ้น แล้วก็บริการได้รวดเร็วขึ้น จะได้กลับบ้านได้ไวๆนะคะ ไม่ต้องรอที่ธนาคารนาน ก็ฝากไว้ค่ะเป็นช่วงสั้นๆของ BY Story ในวันนี้นะคะ ที่มาอัปเดตกันในส่วนของอัตราค่าธรรมเนียม การฝากเหรียญของทางธนาคารกรุงเทพ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ให้เราหน่อยนะคะ หากอยากจะติดตามช่องเราไปตลอดนะคะ ก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะเด้งไปถึงมือถือคุณเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ